ทีมกฎหมายพรรคไทยภักดีนำลูกจ้างสาวถูกรองนายกอบจนครศรีธรรมราชทำร้ายร่างกายบาดเจ็บเข้าร้องเรียนต่อผบตรเพื่อช่วยเร่งรัดติดตามคดีเนื่องจากใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวหวั่นผู้มีอิทธิพลลั่นแม้เป็นลูกจ้างก็ไม่ควรถูกข่มเหงรังแก เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินางสาวณัฐิยาศาสนาภาพเจ้าหน้าที่อัตราจ้างกองการกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยนายภัทรพลหมดมนทินประธานด้านศาสนาและคุณธรรมพรรคไทยภักดีและตัวแทนฝ่ายกฎหมายพรรคไทยภักดีเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่และความคืบหน้าในคดีของสภ.นครศรีธรรมราชจากกรณีที่มีผู้โพสต์เรื่องเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาในการเข้าแข่งขันโดยได้เบี้ยเลี้ยงวันละ ยี่สิบ บาทและว่าที่ร้อยโทยุทธการรัตนมาศรองนายกอบจนครศรีธรรมราชเรียกผู้เสียหายเข้าไปพบที่ห้องทำงานกับทำร้ายร่างกายดั้งจมูกหักใบหน้าบวมช้ำต่อมาผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราชให้ดำเนินคดีต่อผู้ก่อเหตุในฐานความผิดทำร้ายร่างกายและกักขังหน่วงเหนี่ยวแต่คดีดังกล่าวกลับไม่มีความคืบหน้านางสาวณัฐิยาเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมผู้ก่อเหตุได้เรียกตนไปต่อว่าและกล่าวหาว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการโพสต์เรื่องเบี้ยเลี้ยงก่อนจะทำร้ายด้วยการต่อยหน้าจนเลือดอาบจมูกแตกและบังคับให้ติดต่อผู้โพสต์ให้มีการลบโพสต์มีการล็อกประตูไม่ให้ใครเข้ามาตนเองพยายามร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านนอกแต่กลับถูกต่อยซ้ำพร้อมทั้งข่มขู่หากพบที่ไหนจะใช้อาวุธปืนยิงให้ไส้แตกก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่อบจชายพยายามมาเคาะประตูจนว่าที่ร้อยโทยุทธการไปเปิดประตูซึ่งในวันดังกล่าวมีพยานแวดล้อมอยู่ด้วยประมาณ สองถึงสาม คนต่อมาตนเองได้เข้าแจ้งความกับตำรวจที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชและได้มีการนัดหมายเพื่อเข้าไปชี้จุดเกิดเหตุพร้อมทั้งได้ขอสำเนาบันทึกแจ้งความและบันทึกประจำวันของคดีดังกล่าวเพื่อใช้ประกอบเป็นหลักฐานในการเอาผิดกับผู้ก่อเหตุโดยเมื่อถึงวันนัดหมายเจ้าหน้าที่กลับแจ้งว่าไม่สามารถพาเข้าไปชี้จุดเกิดเหตุได้เนื่องจากทางชุดสืบสวนในคดียังไม่ได้ทำเรื่องเข้าไปขออนุญาตที่อบจ.จึงทำให้เสียเวลาโดยใช่เหตุและทำให้การดำเนินการด้านคดีมีความล่าช้าและมองว่าอาจเป็นเพราะอิทธิพลของผู้ก่อเหตุจึงทำให้คดีดังกล่าวไม่มีความคืบหน้าอีกทั้งเมื่อตนเองขอบันทึกประจำวันและเอกสารบางอย่างในคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มอบให้โดยอ้างว่ามีสิทธิ์ที่จะให้หรือไม่ให้ก็ได้อีกทั้งเมื่อตรวจสอบไปว่ามีการเรียกสอบพยานแวดล้อมหรือผู้ที่เห็นเหตุการณ์หรือไม่กลับปรากฏว่ายังไม่มีการเรียกสอบปากคำผู้ใดเลยซึ่งเสี่ยงต่อการที่พยานแวดล้อมอาจถูกข่มขู่จนทำให้รูปคดีเสียหายตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรมประกอบกับในปัจจุบันตนเองและครอบครัวอยู่ในภาวะหวาดกลัวอิทธิพลของผู้ก่อเหตุเพราะเคยทราบว่าผู้ก่อเหตุเคยมีพฤติการในลักษณะใกล้เคียงกันกับสื่อมวลชนจนเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้จึงต้องขอให้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวและเร่งรัดคดีให้มีการสืบสวนสอบสวนอย่างรวดเร็วทั้งนี้ที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุได้พยายามติดต่อเพื่อไกล่เกลี่ยกับตนเองหลายครั้งด้วยความหวาดกลัวจึงไม่กล้ารับโทรศัพท์กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาน้องชายของตนเองได้รับการติดต่อจากผู้ก่อเหตุโดยระบุว่าจะขอเจรจาไกล่เกลี่ยและเยียวยาเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ตนเองยังอยู่ในภาวะหวาดกลัวและยังไม่พร้อมที่จะเจรจาใดๆอีกทั้งต้องการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดเนื่องจากมองว่าเป็นการกระทำที่คุกคามต่อข้าราชการในพื้นที่
เพราะว่า เอ่อ หลังจากที่เกิดเหตุแล้วในวันที่ สามสิบ ที่จะไปขอคัดสำเนา เอ่อ บันทึกประจำวันน่ะค่ะ ทางตำรวจไม่สามารถให้ ให้บันทึกประจำวันได้ เพราะว่าหาเล่มไม่เจอ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปนั่งคอยอยู่ครึ่งวันค่ะ ก็หลังจากนั้นก็ เอ่อ ตำรวจให้ไปชี้จุดที่เกิดเหตุ ก็ชี้ไม่ได้นะคะ แล้วก็กลับมาที่สำนักงานตำรวจ เอ๊ย สภ.เมืองอีก ก็ไม่ได้บันทึกประจำวันอีกค่ะ ก็เลยต้องมาคอ มาร้องขอความเป็นธรรม เนื่องจากคดีที่ เอ่อ กำลังดำเนิน ดำเนินการอยู่เนี่ยค่ะ เอ่อ แค่ขนาดเบื้องต้นก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะ ก็เลยต้องมาขอความเป็นธรรมจากสำนักงานตำรวจค่ะ
ครับ ตำรวจบอกไหมครับว่า ที่ไม่สามารถจะไปชี้จุดได้เนี่ย คือตำรวจเขาบอกไหมว่า เขาไม่พร้อมเพราะอะไรยังไง?
คือ คือวันนั้นตอนที่ไปคัดตอน ตอนเช้าอะค่ะ ไปขอคัดสำเนาอะค่ะ แล้วก็ตอนบ่ายตำรวจว่า พร้อมที่ไปชี้จุดหรือยังนะคะ ก็บอกว่าพร้อมค่ะ งั้นตอนบ่ายเดี๋ยวจะถ่ายเอกสารสำเนา เอ่อ บันทึกประจำวันไปให้ด้วย แต่พอไปถึงก็ไม่ได้ แล้วพอถึงก็ชี้จุดไม่ได้ เพราะว่าทางหน่วยงานราชการไม่ยอมให้ชี้จุดค่ะ
อ๋อ คือตำรวจจะพาเข้าไปชี้ข้างในหน่วยงาน
ใช่ค่ะ
อืม คือตำรวจบอกว่าเข้าไปไม่ได้เหรอครับ?
คือ คือ คือในทางของ อ่า หน่วยงานราชการน่ะค่ะ ไม่สามารถให้ชี้ได้ เพราะว่าทางตำรวจไม่ได้ทำหนังสือไปแจ้งไปล่วงหน้าค่ะ
อืม แล้วตำรวจมีการนัดหมายครั้งต่อไปไหมครับว่า จะไปชี้เมื่อไหร่ยังไง หรือว่า
ยังค่ะ ยังไม่มีอะไรดำเนินการตอนนี้ค่ะ
อืม แล้วเรื่องของสำเนาบันทึกประจำวันอะไรต่าง ๆ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้
ยังไม่ได้ค่ะ
เขาให้เหตุผลว่ายังไงครับทำไมไม่ได้?
ก็บอกว่าเล่มหาย เล่มที่จดบันทึกประจำวันน่ะค่ะ หาไม่เจอ ไม่ทราบใครเอาไปไหน อันนี้อะค่ะ เขาก็นั่งคอยอยู่ครึ่งวันเช้าค่ะวันนั้น ก็ไม่สามารถได้สำเนาอะไรเลยค่ะ
เรื่องนี้ได้ ได้คุยกับทางท่านผู้กำกับของที่ สภ. หรือยังครับ ท่านว่ายังไงบ้างครับ?
ยังค่ะยังไม่ได้คุยกับผู้กำกับ เพราะว่าไม่ ไม่ได้เจอผู้กำกับ วันนั้นก็คือช่วงบ่ายอะค่ะ เข้าไปพบ ไปพบท่านรองอะค่ะ รองผู้กำกับเขาก็บอกว่า เอ่อ จริง ๆ แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะให้ได้ เพราะว่ามันจะเป็น ด ไอ้ ไอ้เกี่ยวกับเรื่องดำเนินคดีอะค่ะ ก็เลยไม่สามารถ ใครมาขอก็ บ ไม่ให้ก็ได้ค่ะ ก็พูดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือเรามองว่ายังไงครับ มันเป็นสิ่งที่มัน มันผิดปกติ
ใช่ค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราไปแจ้งความบันทึกประจำวันน่ะ ทุกครั้งเรา ที่เคยไปแจ้งเขาก็คัดสำเนาให้นะคะ แต่ครั้งเนี้ยวันที่ไปแจ้งอะค่ะ ขอก็บอกว่าไม่ได้ค่ะ วันที่ไปให้ปากคำก็ขอสำเนาปากคำก็ไม่ให้ค่ะ ก็บอกไม่ได้ค่ะ
อื สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้เราสงสัยไปถึงคนที่เรากำลังเป็นคู่กรณีกับเขาอยู่อะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าเขาดูแล้วเขาน่าจะมีอิทธิพลน่ะค่ะ เพราะว่าขนาดแค่ไปขอบันทึกประจำวันจากตำรวจก็ไม่มีการดำเนินการใด ๆ ทั้งสิ้นน่ะค่ะ ตอนเนี้ยค่ะ มันก็ดูว่า มันน่าจะทำอะไรคนผิดไม่ได้ ขนาดแค่ไป เอ่อ ขอบันทึกก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ยังทำอะไรให้ไม่ได้ค่ะ แล้วประชาชนต ตาดำ ๆ อย่างพวกเรานี้ ไม่รู้จะไปขอความเป็นธรรมจากใครอะค่ะ
ด้านดร.ภัทรพล หมดมลทิน ประธานด้านศาสนาและคุณธรรมพรรคไทยภักดี กล่าวว่าทางพรรคไทยภักดีเข้ามาช่วยดูแลผู้ร้องทุกข์ ซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บหญิงที่แพทย์ลงความเห็นว่าอาจถึงขั้นต้องทำการผ่าตัดและหยุดงาน หนึ่งถึงสอง เดือน พร้อมฝากไปยังข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีอำนาจหรือผู้บังคับบัญชาก็ดี ก็ไม่ควรที่จะใช้กำลังประทุษร้าย โดยเฉพาะกับเพศแม่ หรือเพศผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บขนาดนี้ การดำเนินการคดี แม้ว่าจะได้รับการไกล่เกลี่ยมาตลอด แต่ผู้เสียหายก็อยากดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เพื่อให้เป็นแบบอย่าง และเป็นบรรทัดฐานให้กับประชาชนทุกคนทราบว่า แม้จะเป็นลูกจ้างชั่วคราวรายปี หรือเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแต่เมื่อถูกผู้มีอำนาจหรือผู้บังคับบัญชารังแก ก็ไม่ควรงอมืองอเท้า หรือยอมไกล่เกลี่ยให้จบไป คดีนี้จึงเป็นคดีที่แสดงจุดยืนเพื่อให้ประชาชนทุกคนที่ถูกรังแกจะต้องไม่ยอมผู้มีอำนาจอีกต่อไป ทั้งนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเวรอำนวยการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หลังจากได้รับหนังสือร้องเรียนดังกล่าว และลงเลขหนังสือ พร้อมส่งเรื่องดังกล่าวให้ผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้อง ได้พิจารณาต่อไป ทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน